การเมืองกันบ้างค่ะคุณผู้ชมดูภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีช่วงเช้าที่ผ่านมาลงพื้นที่นะคะไปตรวจเส้นทางการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินค่ะ นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีตรวจเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินจากโรงเรือพระราชพิธีท่าวาสุกรีไปยังท่าวัดอรุณราชวรารามแขวงวชิรพยาบาลเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ท่านนายกรัฐมนตรีรับฟังการบรรยายสรุปเส้นทางขบวนพยุหยาตราทางชลมารครวมถึงการดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องความพร้อมในการจัดพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินในวันที่ 27 ตุลาคม 2567 จากนั้นท่านนายกลงเรือตรวจเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินจากท่าวาสุกรีถึงวัดอรุณค่ะโดยนายกรัฐมนตรีแสดงความชื่นชมการซ้อมพายเรือในขบวนค่ะกำลังพลกองทัพเรือมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มแข็งเต็มกำลังความสามารถแสดงถึงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งขอให้กำลังพลทุกคนภาคภูมิใจและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้การจัดพระราชพิธีเป็นไปอย่างสมพระเกียรติสูงสุดค่ะ
ด้านพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการทหารเรือนะครับก็กล่าวว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่ได้มีการฝึกซ้อมนะครับทางกองทัพเรือได้เปิดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าชมการซ้อมพายเรืออย่างใกล้ชิดนะครับตามดำริของท่านนายกรัฐมนตรีที่บริเวณสะพานพระราม 8 และในพื้นที่อู่ทหารเรือธนบุรีกรมทหารเรือโดยมีพี่น้องประชาชนนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติให้ความสนใจชมการซ้อมนะครับแล้วก็รวมทั้งเข้าเยี่ยมชมเรือพระราชพิธีเป็นจำนวนมากด้วยนะครับทั้งนี้ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 กองทัพเรือได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตนะครับในการอัญเชิญเรือพระที่นั่งจำนวน 3 ลำประกอบไปด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 และเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชผูกทุ่นประกอบกับเหเรือนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติณท่าราชวรดิตรวมทั้งจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติบริเวณพื้นที่พระที่นั่งราชกิจวินิจฉัยในระหว่างวันที่ 28 และ 29 กรกฎาคมนะครับวันละ 2 รอบรอบละ 30 นาทีแบ่งเป็นวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ 15 นาฬิกาและ 20 นาฬิกา 30 นาทีและ 29 กรกฎาคม 17 นาฬิกาและ 20 นาฬิกาโดยพี่น้องประชาชนนะครับสามารถรับชมนิทรรศการและกิจกรรมดังกล่าวได้ที่บริเวณพื้นที่พระราชกิจวินิจฉัยนั่นเองนะครับ